เอโย what's up สวัสดีครับ ผมพรีเมียมจากร้าน BView Motorbike นะครับ วันนี้เราพามารีวิวรถเข้าใหม่หนึ่งคันนะฮะ เป็นเจ้าคันนี้เลย GPX Legend สองร้อยห้าสิบ Twin Mark ทรี นะครับผมปี สองพันยี่สิบสอง นะ คันนี้สวยๆเลยนะครับ ลูกค้าแต่งจัดทรงมาให้เฟี้ยวๆทรงสไตล์จิกโก้นะฮะ สวยๆเลยสีเป็นสีดำนะครับ ตัวถังสวยๆเลยนะฮะ เครื่องยนต์ สองร้อยห้าสิบ ซีซี ระบบหัวฉีดนะ คันนี้ได้มาเป็น สอง สูบท่อแต่งนะครับผมเสียงลั่นๆโหดๆเลยนะฮะ โช้คเดิมจากโรงงานเลยนะ เป็นโช้ค วาย เอส เอส จี Series นะครับ มีกระจกติดปลายแฮนด์แต่งมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ ไฟเลี้ยวหน้าหลังแต่งนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี ดอกยางหน้าหลังมีมาให้พร้อมใช้งานครับลูกค้า ล้อหน้าหลังเป็นซี่ลวดเงาๆแบบนี้เลยนะฮะ เครื่องฝั่งนี้สะอาดกริบเลยนะ รถอาจจะมีร่องรอยตามการใช้งานมาบ้างนะครับ เป็นเรื่องปกติของรถมือสองเลยนะฮะ แต่สภาพโดยรวมคือยังสวยๆเลย โซ่สเตอร์สะอาดกริบนะ คันนี้ตัดท้ายทำท้ายยูมาให้เป็นที่เรียบร้อยนะ ทรงจิกโก้ทรงเท่มากๆครับลูกค้าแต่งมาเฟี้ยวๆเลย เดี๋ยวเรามาดูเลขไมล์เจ้าคันนี้กันหน่อยดีกว่านะครับ เจ้าคันนี้นะฮะเลขไมล์อยู่เพียง หนึ่งหมื่นหกพัน โลเท่านั้นครับลูกค้าเลขไมล์น้อยพอสมควรเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามามาฟังเสียงท่อโหดๆกันหน่อยดีกว่านะครับ สตาร์ทติดทีเดียวรู้เรื่องนะฮะ ท่อเดินโหดๆเลยนะ ท่อลั่นมากครับ โคตรโหด โคตรตึงนะฮะ เจ้าคันนี้เท่มาก อ่า คันนี้นะครับ มีเล่มพร้อมเอกสารครบแล้วนะฮะ ใครสนใจนะครับ ช่องทางการติดต่อจะอยู่ด้านบนเลย